แต่เมื่อวานมัน
แม่แน่นี่อันนี้อะไรนี่ เห็ดจะอะไรจ๊ะ
สัตว์กระโจ
แม่เลยเถอะ <laughs> ตอนนี้ซีมันเกิดแม่เลยนะ
อะไรจ๊ะ เห็ดโต
<laughs> นี่ครับนี่
กระโจ
เห็ดโคน
ว้าว คือเขาเรียกมาให้ช่วยเก็บนะแต่ฉันวิ่งมาถ่ายรูปนะครับ
อันนักแล้วไปโดนเจ้ามือแบบขึ้นหมดเลย ไม่เป็นไรมีดใหญ่งัดเลยลูก
งัดแต่ก็ขาด
ไม่กลัวแต่
งัดยังไงไม่ให้รากมันขาดใช่ไหม
ครับ
ยากมาก
ก็งัดเลยตัด ไม่จะตัดขาเอง กองไว้ทำไมจะตัดขาเอง
มีดเล็กมันงัดยาก
มีดจะไม่ตู้
นู่ ได้อยู่นี่
ได้
ได้อยู่ได้อยู่นี่
อันนั้นขามันจะอยู่ขา
นี่
โอ้โหท่อวานนี่ก็คือ กำลังจุ่มปุ๊อยู่เลย
ครับเมื่อวานมันกำลังเป็นปุ๊มันกำลังโรยแต่มือยะนะ เพราะว่ามันสีแดง
แล้วก็ที่กองเจออ่ะเขาเขี่ยจนจุยหมดเลย
แม่ที่ใหม่ ก็ตูรู้ เนี่ยเดิน
นี่สวยไหมครับ
ละโงกค่ะละโงกละโงก
สวยไหมเห็ดละโงกละโงก
กำลังออกดอกกำลังสวย อ้าวไหน โอ้ย
งัด
มีดน้อยมีดมันน้อย
วิ โอ้ แต่มันไม่เยอะเท่าไหร่นะ
นะ ไอ้เคส
นี่แต่หาได้เนาะ
หยิบตะกร้า ในอีกดอกหนึ่ง
ไอ้ที่ว่าไม่เยอะนะมันมีเยอะนะครับแต
แต่หาไม่เจอ่
เขาไปส่องหมดแล้วเมื่อคืน
เขาส่งกลางคืนมาแล้วเราก็เดินตามหลังเขา
เรามาสายๆ <laughs> นี่ เป็นก้อนเป็นก้อนเลย
ไปหาแถวนี้
ไหนคุณนายแม่
ครับ
โอ้ อันนี้
เยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยม
เห็นแต่ขาวโพลนเต็มไปหมดเลยอุ้ยในกล้องมันมองไม่เห็นหรอก
เนี่ย
อุ้ยเหยียบเหยียบ พี่ข้างล่าง
เอ๊ะอันนี้เห็ดที่ทิ้งเมื่อกี้
จริงเมื่อกี้
โอ้เจ้านะแม่นะไปเว้ยไปไหน ผมเก็บแต่กลมนะไอ้สาวผมไม่เก็บนะเก็บแต่นม
อย่า
<laughs>
อย่า
16และ12ขวบมาจ้ะ
นี่ระวังผิดกฎหมายพรากผู้เยาว์นะ
พุกพุกพุกเลย
ไอ้แก่ๆแล้วเก็บ่
นี นี่ไหนโชว์ก่อนครับโชว์ก่อน
นู่น
วิอันนี้เห็ดอะไรพี่
โง่
ละโงก
โงกนี่ ไอ้ผมก็ชะโงกครับ
ละโงก
นี่
อยู่โล่งๆเลย
อยู่โลกโล่งเลย แม่เดินไปหาที่ลึกๆไม่เจอ นี่ 2-3 ดอก
ตามเรา ทำไมวะ
ขึ้นมันมือเลย
โอ้
ละโงกไข่
เป็นไข่เป็นตอนเลยฮะนี่ ละโงกไข่ไอครีม
จะได้ก็ได้แบบดื้อๆอย่างเงี้ย
ละโงกไข่ครีม
ได้เห็ดอะไร
ละโงก
มีไหม
น่าจะหมดแล้วแหละตรงที่เราเห็นปีนี่
นี่ไง เป็นก้อนเลย
นี่ ว้าแสง
โอ
แสง้
ย
อือ
โอ้โหนี่ใกล้ๆเลยนี่โจรใส่ฝ่ามือให้ดูเลย
อือ อือ
นี่ฮะนี่
อือแสง ใจกูอ่ะ
อุ้ยน่าเกือบนั่งเหยียบ โอ
ถ้าบานเนาะถ้ามาใส่น่าจะบานกว่านี้อีก
้ โอ้
ดีที่รีบมา นั้นได้คนอื่นก่อนนะ
โอ้อันนี้นี่ไงใช่ไม่ใช่หรอ
มีลางสังหรณ์อ่ะเลยอยากมาเร็วๆ
นี่ไง นี่ไง เล็กๆก็ใช่อีก โอ้ย
ให้เชื้อออกบ้าง
ตัวโอ้ย
แม่ไม่รู้เหรอ
ไม่เห็นแล้วเนาะ ว่าใครไม่ได้ตอนนี้มันไม่เห็น
น้องเฮียนเด้อเตอ
ว่าจะมาขุดเล่นๆหลอกเขาสุดท้ายหลอกตัวเองขุดนั่นไง
นู่นไง เนี่ยเหยียบด้วยตัวเองก็เหยียบด้วย
โอ้ใส่เชือกเลย
<laughs>
น้องเฮียนเด้อเตอ้
โอ
เนี่ยตรงนี้อ่านนะกระบฏแบบ
ตรงนี้จุดเราเดินบ่อยไง
นายไปเอ็มไอนั่นมายกสิ
เดินลงจากรถทันที เอามาชูเลยดิ
โอ้
อ้อยบางอ้อยให้ป้าสองอัน
ไงเนี่ยเอาดิ
สบายโยสบายโยบางบางมือคน
นี่
อ้อยกี่ปีมันอ้อยกี่จรานเตอ้อยกี่ปีเนาะ
ไม่ทันเห็นตอนเขาเก็บ
เดี๋ยวเราจบเคลียร์สิเนี่ยนะ
ตรง
โอ
ข้างในทางนี้เหรอ
ดูอะเท่ากันเลย
้ คุณพ่อแต่เขาไม่ยอมออกสักทีนี่ ป่าโอ้ให้เลยใช่ไหม